ผมก็จะมีวัสดุอีกตัวหนึ่งนะครับที่ ที่ถือมาอันนี้เป็นอืม Smart Tape Seal นะครับเป็น Smart Tape Seal เขาเรียกว่าเป็นแผ่นปิด รอยต่อกันรั่วกันซึมที่สามารถนำไปปิดได้นะครับแต่ต้องปิดตอนแห้งนะครับควรปิดตอนแห้งเช่น ปีกนกที่มาชนกับตัวบ้าน ปีกนกที่มาชนกับตัวบ้านนะครับแล้วมันเกิดปัญหาว่ามันมีรอยแยกออกจากกันรั่วซึมหรือหลุดออกจากกันนี่ครับท่านก็ใช้ เอาเทปเทปนี้ออกนะครับ แล้วมันก็สามารถ <coughs> เอาจากแผ่นอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันกว้างประมาณ สิบเซน เราก็ไปติดส่วนหนึ่งติดอยู่กับพื้น flashing อีกส่วนหนึ่งก็ไปติดกับผนัง รีดให้สนิทนะครับเอาลูกกลิ้งยาง หรือหาอะไรที่มันแข็งๆนะครับกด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 เพื่อให้มันแนบกับผนังให้มากที่สุดโดยใช้นี่แหละครับ Smart Tape Seal นะครับอ่า Smart Tape Seal ก็เป็นของ TOA นะครับจริงๆก็มีหลายยี่ห้อนะครับก็จะมีหลายยี่ห้อในท้องตลาดนะครับ TOA Smart Tape Seal ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถไปปิดตรง สันตะเข้อ่านะครับหรือว่าตะเข้สันนะครับหรือตรง flashing นะครับหรือจุดไหนที่มีรอยแตกร้าวนะครับเรายังหาวัสดุอย่างอื่นไม่ได้เราก็ใช้ตัวนี้นะครับ Smart Tape Seal เนี่ยครับไปปิดปะอ่าซึ่งอันนี้เขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ประจำบ้านได้อุปกรณ์แก้ปัญหาบ้านประจำบ้านได้นะครับอ่าหรือของผมก็เรียกว่าเป็นยาสามัญประจำรถ นะครับที่ติดไว้ในรถเผื่อใครถามใครสนใจก็อ่ะสามารถแนะนำได้นะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งที่ท่านสามารถซื้อไปเก็บเพราะอะไรครับเพราะหนึ่งเวลาท่านตัดไปนะครับอันนี้มันยาวยาวสามเมตรอย่างเงี้ยเวลาท่านตัดไปปะนะครับที่เหลือเก็บไว้ก่อนได้นะครับก็ใส่ถุงใส่พลาสติกไว้ให้เรียบร้อยนะครับมันก็จะเก็บไว้ใช้ได้ได้อีกนานนะครับอ่านี่คือส่วนหนึ่งที่เราไปแก้ปัญหานะครับสำหรับท่านที่เจอปัญหาทีนี้ พอปัญ
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ